เมนูวันหยุดของหมูเฟิร์นกับหมู่ม๊อบค่ะ
เมื่อ
คืนไปซื้อของนะคะ เห็นปลานิลวางขายอยู่ตัวใหญ่มาก
วันนี้
ก็เลยบอกหมู่ม๊อบว่าทำน้ำยาขนมจีนกินเล่นๆกันน้ำยาขนมจีนสูตรหมูเฟิร์นนะคะ
อืม
ก็จะเป็นน้ำยาขนมจีนป่าที่อยู่ในเมือ
อ่า
งงงกันละสิเพราะว่าหมูเฟิร์นไม่ชอบกินน้ำยาป่านะคะ แต่ว่าชอบกินน้ำยากะทิมาก แต่หมูเฟิร์นก็ยังชอบความนัวของปลาร้า
แต่ หมู
เฟิร์นก็เลยทำเป็นแบบรวมกันเลยนะคะทั้งน้ำยาป่าแล้วก็น้ำยากะทิทุกคนดูสิปลานิลตัวเต็มกระทะหมูเฟิร์นเลย
กะทิ
ตักปลาขึ้นพักไว้ให้เย็นนะคะ
ตัก
แล้วก็ตักกระชาย ตักพริก แล้วก็หอมแดงขึ้นมาตำโครกตำใส่เครื่องเทศพอหยาบๆก็พอนะคะ
เอา
ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ ใครที่ชอบทำน้ำยาขนมจีนกินนะคะ
ค่ะ
ลองเอาสูตรหมูเฟิร์นไปทำดูค่ะ รับรองเลยว่าอร่อยมากนะคะ
ใจนะ
อยากจะทำขายมากค่ะ แต่ไม่น่าจะได้กำไรนะคะ เพราะว่าหมูเฟิร์นชอบกินน้ำขนมจีนที่มันข้นๆเนื้อปลานิลนะคะ
อย่าง
หมูเฟิร์นก็จะแกะออกแบบนี้เลยนะคะ ไม่เอาก้างนะ ทุกคนเอาแต่เนื้อปลานิลที่เราแกะแล้วค่ะ
เนื้อ
หมูเฟิร์นก็แบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งหมูเฟิร์นก็เอามาตำหยาบๆลงในเครื่องแกงเลยส่วนหนึ่งนะคะ
อีก
หมูเฟิร์นก็จะเอาลงกระทะแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องตำนะคะ ให้มันเป็นชิ้นโคโลเคเล
ใส่
กะทิใส่เครื่องปรุงตามที่เราชอบเลยนะคะ อยากกินรสเค็มอยากกินรสเผ็ดก็ใส่ตามที่เราชอบเลยใส่ผักชีลาวลงไปค่ะ
แล้วก็
ใส่ลูกชิ้นปลาแค่นี้ก็เสร็จแล้วทุกคนความข้นของน้ำยานะคะ
ดู
บอกเลยตักคำไหนเจอปลาทุกคำเฟิร์นทำเยอะกินไม่หมดแน่นอนค่ะ
หมู
ก็แจกจ่ายข้างบ้านไปด้วยนะคะเลยว่าขนมจีนเข่งนี้หมูเฟิร์นกินคนเดียวหมดแน่นอนให้ทุกคนลองทำสูตรหมูเฟิร์นดูนะคะ
บอก อยาก
หรือว่าใครมีสูตรทำน้ำยาขนมจีนอร่อยๆแนะนำกันได้เลยนะ